ไปก็มีส่วนใหญ่ครึ่งหนึ่งเนี่ยคนที่มาจอดรอเรียกแท็กซี่แล้วก็ไม่ได้ใช้แท็กซี่ตามที่มาแต่ว่าขึ้นรถแท็กซี่คันอื่นแต่จริงๆแล้วผมอยากจะเรียนว่าการใช้บริการแท็กซี่ที่เราได้เรียกมาจากศูนย์หรือเรียกจากที่จอดรถแท็กซี่นั้นมันมีการ record ข้อมูล เมื่อเราขึ้นไปแล้วเราลืมของในรถหรือว่าเราสามารถติดตามรถคันนั้นได้ว่ารถคันนั้นเนี่ยที่เรามารับรองเมื่อกี้ที่จุดตรงนี้แท็กซี่หมายเลขอะไร คนขับชื่ออะไรเราสามารถติดตามของที่ลืมในรถได้อย่างน้อยเกิดความปลอดภัยไม่ปลอดภัยก็สามารถติดตามเพราะมีการ record ข้อมูลอยู่ที่ศูนย์ แต่การที่เราขึ้นแท็กซี่อื่นบางทีเนี่ยเราคันไหนผ่านมาเราเรียกแล้วคันนู้นยังมาไม่ถึง ซึ่งเขาบอกเวลาอีก5นาทีมาถึง10นาทีไปถึงเราขึ้นอีกคันหนึ่งก็เป็นความสะดวกของคนไทยเราแต่ว่าระบบการจัดเก็บข้อมูลนั้นก็จะไม่มีอยู่ซึ่งเราเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราก็ติดตามแท็กซี่ไม่ได้ ยังไงก็ตามขณะนี้เนี่ยจุดเรียกแท็กซี่อัจฉริยะเนี่ยก็อาจจะได้รับการ ต่อว่าพอสมควรว่ามันไกลจากจุดที่คนจะขึ้น กรุงเทพมหานครในคนก็จะคุ้นกับขึ้นใกล้ทางแยกขึ้นใกล้ศูนย์การค้าเพราะนั้นที่จอดรถแท็กซี่อัจฉริยะเดิมเนี่ยเราจะสร้างเป็นว้าวจอดกว้างประมาณ2.50 เมตรมีอาคารคล้ายๆที่พัก ขึ้นรถเมล์มันใหญ่โตเกินไปเราหาทางเท้ากว้างๆไม่ได้จุดที่กว้างก็อยู่ไกลจากจุดคนขึ้นไม่ใกล้กับจุดที่คนจะใช้บริการปัจจุบันเราก็จะมีการพัฒนาที่จอดแท็กซี่ให้อยู่ใกล้แหล่งชุมชนมากขึ้นใกล้ทางแยกมากขึ้นแต่อาจจะต้องใช้พื้นที่ทางเท้าบางส่วน ใช้พื้นที่ผิวจราจรบางส่วนก็จะทำให้การได้รับบริการของประชาชนนี้มากขึ้นนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องการนำไอทีมาใช้ในการ ให้บริการแท็กซี่สาธารณะและก็การติดตามโดยใช้ข้อมูลผ่านระบบ Information ต่างๆที่เราเรียก IT ซึ่งเราสามารถสื่อสองทางระหว่างประชาชนผู้เรียกกับแท็กซี่และกับศูนย์บริการซึ่งในอนาคตก็คงพัฒนาให้ไกลออกไปซึ่งจริงๆแล้วการเรียกแท็กซี่นั้นคนสามารถเรียกจากบ้านได้เรียกจากออฟฟิศได้โดยใช้ระบบโทรศัพท์7ตัวหรือ4หมายเลข รวมกับการใช้การกดปุ่มเรียกที่ริมถนนที่เราได้จัดมีนะครับ ในการให้ข้อมูลข่าวสารประชาชนในเรื่องต่างๆทั้งระบบที่เข้ามาบริหารจัดการกับระบบที่เป็นข้อมูลในเป็นการทางเลือกสำหรับประชาชนนั้นก็เพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นเนี่ยได้รับความสะดวกในการเดินทางใช้เวลาในการเดินทางสั้นใช้ระบบขนส่งใช้ระบบโดยสารที่ประหยัดและก็ปลอดภัยนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการเดินทางอย่างมีประสิทธิภาพ <coughs> เพราะนั้นทั้งหมดนั้นเนี่ยกรุงเทพมหานครก็พยายามที่จะหาระบบใหม่ๆที่จะเป็นทางเลือกให้กับประชาชน และก็ทำให้การเข้าไปดูแลเข้าไปบริหารปัญหาต่างๆในเวลาที่รวดเร็วนะครับและประชาชนนั้นเนี่ยก็จะได้รับความสะดวก จากข้อมูลและเข้าถึงเปรียบเสมือนหน่วยงานเพราะว่าการเอาข้อมูลไปสู่สาธารณะเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญสมัยก่อนนั้นเราพบว่าข้อมูลนั้นอาจจะโดนกีดกันจากส่วนราชการประชาชนไปขอเรื่องต่างก็ไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้เราพยายามจะให้ข้อมูลนั้นถึงประชาชนโดยตรง ถึงแม้ว่าในเบื้องต้นนั้นเราอาจจะเป็นข้อมูลที่ได้จากระบบที่ค่อนข้างจะยาก ปัจจุบันนั้นมือถือทุกระบบอาจจะเข้าถึงข้อมูลได้เปรียบเสมือนหน่วยงาน ก็หัวใจสำคัญทั้งหมดนั่นคือการให้บริการประชาชน แล้วจากตัวเลขเนี่ยเราพบว่าการสูญเสีย ทรัพยากรของชาติในเนื่องจากการปัญหารถติดเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเป็นเกือบแสนล้านต่อปีเนี่ยอย่างไรก็ตามกรุงเทพมหานครในฐานะผู้บริหารเมืองเนี่ย ก็คงปฏิเสธความรับผิดชอบที่จะไม่เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขไม่ได้ ถึงแม้ว่าการแก้ไขปัญหาจราจรนั้นจะมีภาระหน้าที่ที่รัฐบาลกลางได้มอบให้หลาย หน่วยงานเข้ามาดำเนินการ อย่างน้อยขณะนี้เรามีตัวเลขประมาณ16 หน่วยงานที่เข้ามาดูแลเรื่องการแก้ไข ยังไงก็ตามผมอยากจะกลับเรียนอย่างนี้ว่าคนกรุงเทพปัจจุบันเนี่ยลงจดทะเบียนอยู่ประมาณ ไม่ถึง 6 ล้าน ใกล้เคียง 6 ล้านคน แต่ว่าเรามีผู้อาศัยอยู่จริงๆที่เป็น daytime และ night time เนี่ยเกือบ10 มากกว่า 10 ล้าน เพราะฉะนั้นคนที่มาอยู่ขึ้นมาทำงาน เข้ามาประกอบอาชีพ เข้ามาอยู่อาศัยการศึกษา แล้วก็ใช้เขาเรียกว่า facility ของเมืองเนี่ยทั้งหมด เรามีถนนอยู่ค่อนข้างจำกัดในกรุงเทพมหานคร ถ้าเราเทียบกับเมืองขนาดใหญ่ เรามีพื้นที่ถนนอยู่ประมาณ 4% เท่านั้นเองในกรุงเทพมหานคร ซึ่งเมืองขนาดใหญ่มันจะมีพื้นที่ถนนต่อพื้นที่ ของเมืองเนี่ยประมาณ 18% โดยเฉลี่ย เพราะนั้นถามว่าเราจะพัฒนาถนนจาก 4% ไป 18 ทำไม่ได้ เราไม่สามารถจะมีเงินมาเวนคืน เราไม่สามารถจะได้รับการยอมรับประชาชนในการเวนคืนสร้างถนน ถนน 1% นี่ต้องทำถนนถึง 2,000 กิโลเมตร ซึ่งไม่ง่ายที่เราจะทำ เพราะนั้น เรามีถนนน้อย เรามีคนมาก เรามีรถเยอะปัจจุบันเรามีรถในกรุงเทพมหานครที่จดทะเบียนทั้งมอเตอร์ไซค์และรถส่วนบุคคลนั้นเกือบ 4,500,000 คัน ถามว่า 4,500,000 มันเท่ากับคนกรุงเทพพอดีเลยนะครับ เพราะนั้นในเรื่องการแก้ไขปัญหาจราจรเลยเป็นเรื่องยาก ปัจจุบันกรุงเทพมหานครนั้นก็พยายามที่จะหา แนวคิดในการเดินทางหรือส่งเสริมการเดินทางให้กับประชาชนเนี่ยมีทางเลือกมากขึ้น ปัจจุบันกรุงเทพมหานครก็พัฒนาเขาเรียกว่าระบบขนส่งสาธารณะ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ระบบขนส่งสาธารณะในรูปแบบที่เรารู้จักกัน แรกสุดในบ้านเราคือรถเมล์ ปัจจุบันนั้นเราก็พยายามจะส่งเสริมระบบขนส่งนะทั้งระบบนี้ให้มันต่อเชื่อมกันให้รับความสะดวกเช่นระบบรถไฟฟ้าที่เรารู้จักสายสีเขียวที่กทมได้ก่อสร้างและก็เดินรถไปเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2542 ก็เป็นรถไฟฟ้าสายสีเขียว2สาย คือหมอชิด ไปอ่อนนุชแล้วก็สนามกีฬาไปสะพานสาทร23 กิโลซึ่งเราเปิดบริการถึงปัจจุบันนั้นเราให้บริการประชาชนไปแล้วถึง 1,000 ล้านเที่ยวการเดินทาง เรามีในกรุงเทพมหานครเรามีระบบรถเมล์ที่ดูแลด้วยขสมก.ซึ่งเรามีรถเมล์รถร่วมรถตู้มวลชน หลาย 8,000 คันถึงหมื่นกว่าคันที่วิ่งกรุงเทพมหานคร เรากำลังจะพัฒนาระบบการเดินรถสาธารณะโดยระบบให้ใช้เรือใช้ลำคลองที่เรามีอยู่ในกรุงเทพมหานครเรามีคลองขนาดใหญ่อยู่ 28 คลองด้วยกัน ซึ่งเห็นว่าใน 28 คลองน่าจะมีศักยภาพพัฒนาเป็นเส้นทางการขนส่งสาธารณะให้สำหรับประชาชน ปัจจุบันกรุงเทพมหานครก็พยายามส่งเสริมในคลองสำคัญ ทั้งฝั่งกรุงเทพและธนบุรี อย่างน้อยใน 30 ปีข้างหน้าเราอาจจะเห็นเรือในคลองแสนแสบต่อเนื่องไปถึงมีนบุรี เราอาจจะเห็นเรือในคลองลาดพร้าว เราอาจจะเห็นเรือในคลองภาษีเจริญ คลองบางกอกใหญ่ คลองบางกอกน้อย คลองดาวคะนอง ให้มีมาตรฐานและก็มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับประชาชน นอกจากนั้นเราอาจจะมีระบบรถขนส่งขนาดเล็ก ที่เราเรียก shuttle bus รถตู้ต่างๆ ที่ให้ครอบคลุมพื้นที่ในส่วนชุมชนมากขึ้น เพื่อออกมาเชื่อมกับถนนสายหลัก เรามีระบบรถแท็กซี่ที่มีมาตรฐาน มีระบบการเรียกหาติดตามที่ดีขึ้น ระบบเล็กที่สุดที่เรากำลังทำขณะนี้คือระบบมอเตอร์ไซค์สาธารณะ มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ซึ่งกรุงเทพมหานครนั้นได้เป็นผู้รับผิดชอบอยู่ในบางส่วน เรามีรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ขึ้นทะเบียนไว้ถึง 4,400 กว่าวิน ทั้งกรุงเทพมหานครมีจำนวนถึง 110,000 คัน และก็มอเตอร์ไซค์พวกนี้ก็เป็นมอเตอร์ไซค์ที่เรามีการ ยกระดับ มาตรฐานของมารยาทของค่าโดยสาร หรือการจัดให้มีที่จอดต่างๆ ที่ไม่กระทบกับประชาชนให้บริการ ก็อยู่ในระหว่างที่เรากำลังดำเนินการร่วมกับกรมการขนส่งทางบก ซึ่งเราเห็นว่าเป็นระบบโหมดการเดินทางขนส่งสาธารณะที่เล็ก แต่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นโหมดสำคัญที่เข้าถึงประชาชน อย่างน้อยคนเกือบ1 ล้านคนที่ใช้บริการมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ระบบเล็กที่สุดที่เรากำลังจะทำนี่คือจักรยาน สาธารณะ เราเห็นว่าการที่จะนำจักรยานซึ่งเป็นโหมดการเดินทางที่เล็กที่สุดที่ไม่ต้องใช้พลังงาน แต่ใช้พลังในร่างกายในการปั่น การที่เราจะเอาจักรยานจากบ้านไปที่ทำงานเนี่ยมันไกลเกินไปสำหรับกรุงเทพมหานคร เราอาจจะเอาจักรยานจากบ้านจากหมู่บ้านไปจอดหน้าปากซอย แล้วขึ้นรถขนส่งสาธารณะหรือขึ้นรถไฟฟ้า แต่เมื่อเขาไปลงที่สถานีรถไฟฟ้าแล้วเขาไปต่อไหนไม่ได้ เขาก็ต้องเรียกแท็กซี่ ต้องเรียกรถเมล์อีกเราก็คิดว่าในเขตเมืองที่มีการจราจรหนาแน่นนั้น เราอาจจะจัดให้มีจักรยานสาธารณะ ซึ่งขณะนี้อยู่ในโครงการนำร่องที่กทมได้ทำไปในส่วนหนึ่ง คือจักรยานในเกาะรัตนโกสินทร์เรามีจักรยานอยู่หลายร้อยคัน ที่ให้ประชาชนสามารถที่ เอาไปใช้โดยมีค่าใช้จ่ายเพียงเล็กน้อย อาจจะฟรีในชั่วโมงแรก แล้วก็อาจจะเสียเงินในชั่วโมงต่อไป ซึ่งระบบนั้นก็คือว่าสามารถยืมไปใช้ได้ โดยใช้บัตรสมาร์ทการ์ดต่างๆ ในอนาคตนั้นเราก็คิดว่าจะทำจักรยานสาธารณะในเขตเมืองชั้นใน เพื่อบริการคนที่เดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะสุดแล้วเขาจะต้องใช้ระยะทางเดินทางอีกส่วนหนึ่งไปที่ทำงาน ไปโรงเรียนไปสถานประกอบการก็ใช้จักรยานสาธารณะเหล่านี้ เช่นเดียวกับในยุโรปที่ได้มีอยู่ในหลายประเทศไม่ว่าเป็นฝรั่งเศส สเปน สวิส นะกลุ่มสแกนดิเนเวียนเขาก็มีจักรยานสาธารณะและสามารถใช้บัตรที่จะไป เอาจักรยานมาใช้เป็นบัตรใบเดียวที่ใช้กับรถไฟฟ้าเป็นบัตรใบเดียวที่ใช้กับระบบขนส่งสาธารณะอื่นๆซึ่งเรามีแนวคิดว่าจะพัฒนาการเดินทางทั้งหมดเนี่ยโดยใช้บัตรโดยสารใบเดียวในอนาคตหรือเราเรียกว่า Single Ticket หรือ Common Ticket ก็ทำให้คนนั้นได้ความสะดวกในการเดินทางมากยิ่งขึ้นเมื่อระบบขนส่งสาธารณะทั้งหมดมันสามารถเชื่อมโยงต่อเชื่อมและได้รับความสะดวกคนก็จะหันมาใช้ระบบขนส่งสาธารณะมากขึ้นปัจจุบันนั้นคนใช้ระบบขนส่งสาธารณะอยู่เพียง 35-40% เท่านั้นเอง ซึ่งในประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยคนจะใช้ระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยที่ 70-80% และของการเดินทางของคนทั้งหมด